ของเรา เมื่อคราวก่อนนั้น ผมคุยถึง ถนนหนทาง ทางด้านฝั่งธนบุรี จากโรงพยาบาลศิริราช พุ่งตรงไป ยังถนนจรัญสนิทวงศ์ในปัจจุบันนี้ ความเจริญนั้นแผ่ขยาย ไปแค่ สี่แยกพรานนก ต่อจากนั้นไป ก็เป็นถนนที่ กรุยดิน เวลาฝนตกในฤดูฝน เส้นทางลื่นมากทีเดียวครับ ที่ตรงสามแยก ตรง ถนนจรัญสนิทวงศ์ เรียกว่าสามแยกไฟฉาย มี ฐานปตอ.ปืนต่อสู้อากาศยานตั้งอยู่ที่นั่นจุดหนึ่ง สำหรับ จะยิงเครื่องบิน ที่เข้ามาทิ้งระเบิดในกรุงเทพเมื่อตอนสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่าง ปลายปี 2484 ถึง กลางปี 2488 เป็นช่วงระยะเวลาสงครามโลกครั้งที่สอง เครื่องบินสัมพันธมิตรที่เข้ามาโจมตี กรุงเทพ อยู่ในช่วง ปี 2487 ทั้งปี จนถึง 2488 จนถึง เดือน สิงหาคม 2488 สงครามถึงได้สงบลง ช่วงวิกฤตที่สุดคือ ช่วงปลายปี 2486 กับปี 2487 กรุงเทพโดนโจมตี ตลอด จนทำให้ผู้คนต้องอพยพไปอยู่นอกเมือง การอพยพไปอยู่นอกเมืองเนี่ย ไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะว่าผมก็ได้วาดภาพให้ท่านได้เห็นคร่าวๆพอนึกภาพออกว่า อาณาเขตบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลนั้น มันแคบมาก ไม่ได้กว้างขวางเหมือนอย่าง ปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้น การอพยพออกไปนั้น ก็เป็นการอพยพให้ไปอยู่ห่างจุดยุทธศาสตร์ เช่นสะพาน ทางรถไฟ โรงงานมักกะสัน โรงไฟฟ้า ที่ตั้งทหารญี่ปุ่น เป็นต้น ส่วนใหญ่แล้ว ผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ทางฝั่งธน ถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ สถานีบางกอกน้อย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหลบภัยไปไหน เพราะว่าทางด้านฝั่งธนบุรีนั้น มีแต่เรือกสวน มองเห็นเขียวชอุ่มไปหมดจากท้องฟ้า ไม่มีบ้านเรือนหรือที่ทำการ ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์แต่อย่างใดนอกจาก สถานีบางกอกน้อย ซึ่งสัมพันธมิตรจะต้อง คำนวณการทิ้งระเบิดอย่างระมัดระวัง ที่สุด เพราะว่าเพื่อนบ้านใกล้เคียงสถานีรถไฟบางกอกน้อยนั้นคือโรงพยาบาลศิริราช บางกอกน้อย โดนทิ้งระเบิด ด้วยความแม่นยำครับ ไม่มีลูกระเบิด ตกในโรงพยาบาลศิริราชเลย ถ้าท่านได้ดูเรื่องคู่กรรม ก็จะเป็นการสะท้อนให้เห็นสภาพ ของวันที่สถานีบางกอกน้อยโดนทิ้งระเบิดเป็นจุนมหาจุน เขาจำลองเหตุการณ์มาได้ ดีพอใช้ทีเดียวแล้วครับ ลูกระเบิดนั้น จะมาตกแถวท่าพระจันทร์ แต่ไม่ตกที่วัดมหาธาตุ การทิ้งระเบิดบางกอกน้อยในวันนั้นทำให้ นักไวโอลินฝีมือดี ของวงดนตรีกรมโฆษณาการ หรือวงสุนทราภรณ์ พี่อยู่ คุณทองอยู่ เสียชีวิตที่ตรงท่าพระจันทร์นะครับ ผมยังจำได้ พี่อยู่โดนระเบิดตาย วันที่ทิ้งสถานีบางกอกน้อย ขาดคนไวโอลินไปคนหนึ่ง ส่วนทางด้านเหนือเหนือนั้น ไม่นิยมที่จะ หลบภัยไป มักจะออกมาทางด้านตะวันออก คือการคมนาคมสะดวกมาก เพราะมีคลองแสนแสบ เป็นเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยง ตั้งแต่ นอกเมืองมาจนกระทั่งถึงในเมือง การเดินทางในสมัยนั้น ใช้เรือเป็นพื้นครับ เพราะว่าถนนมีจำกัดมาก ถึงแม้ว่าท่านจอมพลป.พิบูลสงครามท่านจะตัดถนนออกไปนอกเมือง ตัดไปปากน้ำ แล้วก็ ตัดต่อไปอีก12 กิโลเมตรจนกระทั่งถึงบางปู ก็ยังไม่มีถนนสายอื่น ประกอบกับ รถยนต์ใน ช่วงระยะสงครามโลกนั้น ขาดแคลนน้ำมัน รถประจำทาง ใช้ ถ่านครับ มีที่สำหรับใส่ถ่าน อยู่ทางด้านท้ายของรถ ก่อนจะไปนั้น จะต้องมีการ เผาถ่านให้จนกระทั่งเกิดกำลังขึ้นมา ไปขับเคลื่อนให้รถ ออกไปโดยใช้พลัง ความร้อนจาก ถังถ่าน เขามีพัดลมที่ใช้หมุนด้วยมือ กว่าจะไปเนี่ยนะครับ ต้องหมุนอยู่ประมาณราวๆครึ่งชั่วโมง ถ่านถึงจะระอุให้ความร้อนเต็มที่ มีกำลังที่จะขับเคลื่อนไปได้ คล้ายๆกับเรือติดท้าย ใช้เครื่องยนต์สูบเดียวที่เรียกว่าฮอตบาล ต้องเอาเตาฟู่ ไปเผาหัวซะก่อนจนกระทั่งเกิดความร้อน ถึงจะผสม ความร้อนกับน้ำมันให้เกิด การเผาไหม้มีพลังขึ้นมา เรือนั้น จัดว่าเป็นพาหนะ ที่สะดวกสบายที่สุด ผู้ที่มีเรือสำหรับปิกนิกหรือสำหรับใช้การ อย่าง เจ้าพระยารามราคบ อย่างเรือ ของทางกองเรือของ สำนักพระราชวัง ก็มีเรือสองชั้น ใช้เป็นที่อยู่อาศัยได้ ผมยังจำชื่อเรือได้ เป็นเรือที่ใช้เป็นที่อยู่เป็นแพเคลื่อนที่ได้เนี่ย ชื่อว่าประภาสแสงจันทร์ ท่านที่มีเรือทั้งหลายแหล่ก็จะอพยพออกไป เจ้าพระยารามราคบนั้น บ้านของท่านอยู่ที่ท่าเกษม ซึ่งเป็นโรงพิมพ์ธนบัตรในปัจจุบันนี้ ท่านมีโรงเรือของท่าน มีกองเรือของท่าน ท่านก็ อพยพ โดยขบวนเรือ แต่ท่านไม่ออกไปทางคลองแสนแสบนะครับ ท่านออกมาทางด้าน เมืองนนท์ แล้วก็ไป ทอดสมออยู่ที่ริมริม ตลิ่งทางเมืองนนท์ ใกล้ๆตลาดพอที่จะขึ้นไปซื้อข้าวซื้อปลาซื้อข้าวของมาประกอบอาหารได้ ผู้ที่มีเรือก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปปลูกบ้านสร้างเรือน แบบลำลองเป็นที่พัก แต่จะนอนอยู่ในเรือ ทางบ้านเจ้าพระยาพิชัยญาติ ที่ตรงเป็นชานอิสระ ในปัจจุบันนี้ ท่านก็อพยพออกมาทาง หนองจอก ก็มีเรือด้วย แล้วก็มีที่พักบนตลิ่งด้วย คหบดีที่มีเงินมีทอง นิยมจะไปปลูกบ้าน อยู่ในท้องนา ห่างไกลจากภัยทางอากาศ มีบ้านอยู่ในคลองประเวศ บุรีรมย์เนี่ยนะครับ เป็นบ้านที่เจ้าของบ้านให้ชื่อดีดี สัญญาณภัยทางอากาศนั้น คนรุ่นผมเรียกกันว่าหวอ ซึ่งนำเอาไปใช้ ในกรณีที่สุภาพสตรี นั่ง ไม่เรียบร้อย เรียกว่า เปิดหวอหรือนั่งหวอ คือนั่งไม่เรียบร้อยนะครับ หวอจริงๆแล้วก็คือสัญญาณ ภัยทางอากาศ เมื่อตอนสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะว่าเสียงของมันนี่ มันดังคล้ายๆว่าหวอ คนก็เลยเรียกว่าหวอ ที่ใกล้ๆที่ผมอยู่ที่วังสะปทุมนั้น มีตึกสูงที่จะติดตั้งหวอก็คือเชิงสะพานหัวช้างบ้านเจ้าคุณวิบูลย์อายุรเวช เสียงหวอ ที่แห่งนี้ ไม่แหลม แต่เป็นเสียงที่ห้าว ฟังดูแล้วมันหนาวไปจนถึงไขสันหลังทีเดียวแล้วครับ บางคนที่กลัวมากหน่อยเพราะเห็นการโจมตีทิ้งระเบิดครั้งหนึ่ง ที่ถนนพระรามหนึ่ง ตรงที่เป็นสยามสแควร์ตรงที่เป็นมาบุญครองอยู่ทุกวันนี้ แขนขาเกลื่อนถนนไปหมดเพราะว่าตอนนั้นเขาทิ้งลูกระเบิดเพลิงกระบอกเล็กๆรวมกันกับ ระเบิดสังหาร ที่มีรัศมีการระเบิด อยู่ในแนวราบ ก็ทำให้ผู้คนที่ วิ่งไปมาด้วยความตกใจ เสียชีวิตทันที หลายสิบคน ผมยังจำเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ดี เมื่อตอนที่ ตั้งตึก สร้างตึกมาบุญครองนี้ มันก็มีเหตุการณ์ที่ คนสร้างเนี่ย ประสบอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆก็ได้ไปติดต่อ ที่สำนักค้นคว้าทางวิญญาณ ของอาจารย์พรรัตนสุวรรณ ก็มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งคือคุณศรีเพ็ญจตุตถศรี คุณศรีเพ็ญนั้นเป็นผู้ที่ทำสมาธิได้ลึก จนกระทั่ง สามารถจะติดต่อผู้ซึ่ง ล่วงลับไปแล้วได้ โดยไม่ใช้ วิธีทรง หรือร่างทรง ผมได้รับคำอธิบายว่าร่างทรงนั้นสมมุติว่า เราจะทรง ให้นายกผู้ล่วงลับไปแล้วมาเข้าสิงร่างเรา อาจจะเป็นผีของนายขอซึ่งวนเวียนอยู่แถวนั้น เข้ามาทรงแทน ก็จะทำให้ไม่ได้เนื้อความอะไรที่ถูกต้อง จึงใช้วิธีทำสมาธิลึก โดยใช้พลังจิต ผู้ที่ปฏิบัติอย่างนี้ได้ จะมีช่วงระยะเวลาที่มีกระแสจิต แก่กล้า อยู่ไม่นานนักครับ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้กระแสจิตอ่อนลง ก็จะทำให้การทำสมาธิลึกไม่ทราบเรื่อง ที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมานี้ ก็เพราะว่าคุณศรีเพ็ญ ได้ทำสมาธิลึก เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ เหมือนกับมาเพลย์เทปให้เราดู คุณศรีเพ็ญบอกว่า มีทางรถราง แล้วก็มี เรือนไม้สองหลัง หลังหนึ่งอยู่อีตรงหัวมุมมีบันไดขึ้นสองทาง แล้วก็มีผู้คน มีเลือดมาก นอนตายอยู่ บางคนก็ได้รับบาดเจ็บวิ่งกันอลหม่าน ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุอะไร ผมก็ได้ทราบทันทีว่า ในวันนั้น ที่อลหม่านกันก็เพราะว่า ลูกระเบิดตก ที่ถนนพระรามหนึ่ง จากตรงหน้าประตูวังสปทุมที่เป็นโรงแรมสยามอินเตอร์คอนติเนนตัลเดี๋ยวนี้ ฝั่งตรงข้ามที่เป็นสยามสแควร์นั้นเป็นบ้านเรือนที่ เช่าที่ดินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปลูกสร้าง วันนั้นมีคนตายหลายสิบคนครับ นั่นแหละครับคือ เหตุการณ์ที่ ตอนสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็มี ภัยทางอากาศ คนที่หลบหวอออกไป ทางด้านคลองแสนแสบนี้มีจำนวนมากเลย เพราะว่า ทางคลองแสนแสบนั้น มีการคมนาคมที่สะดวก มีเรือเมขาว ของนายเลิศ แต่ก่อนนี้ นายเลิศ เดินรถและเดินเรือ นอกจากทำโรงน้ำแข็ง เดินรถและเดินเรือนะครับ แล้วก็จัดสรรที่ดิน ซอยนายเลิศต่อจากซอยนานาไป ตรงนั้นแหละครับที่เดี๋ยวนี้ที่เรียกว่าตึกนายเลิศตรงนั้นก็จัดสรรที่ดิน คือซอย5เรือเมขาวนั้น วิ่งระหว่าง ประตูน้ำ เรื่อยไปจนกระทั่งถึงหนองจอก ผ่านไปเรื่อยเลยหัวหมากลาดกระบังขึ้นไปจนถึงหนองจอก เรือเมขาวจะวิ่ง เข้ามา มีจุดหมายปลายทางในกรุงเทพก็ที่ตรง ประตูน้ำ แล้วก็วิ่งไปทาง พระโขนงออกไปทาง คลองประเวศแถบนี้ ที่เป็นคลอง ขนานไปกับอ่อนนุชนั่นแหละครับตรงลาดกระบังออกไปนั่นแหละครับ การคมนาคมนั้นสะดวก ผู้คนที่อพยพออกไปอยู่ทางด้านนี้สามารถจะเดินทางเข้ามาทำงานในกรุงเทพได้ โดยใช้บริการเรือเมขาว แล้วก็ ตอนเย็นก็เดินทางกลับมายังที่พักหลบภัยทางแถบนี้ เป็นที่ที่ คนนิยมมาหลบภัยในยามสงครามกันอย่างมากที่สุด มีบ้านหลังหนึ่ง เข้าใจว่าอยู่ริมคลองประเวศ ตั้งชื่อบ้านโดยท่านเจ้าของตั้งชื่อว่าบ้านไกลหวอ ก็เหมือนว่าคำว่าไกลปืนเที่ยง คือเวลาเที่ยงยิงปืนตุ้มเพื่อให้ตั้งนาฬิกากันนั่น เราอยู่ไกลเราไม่ได้ยินเสียงปืน ก็ถือว่าที่ที่เราอยู่นั้นไกลปืนเที่ยง ในยามสงครามเมื่อมีเสียงหวอ สัญญาณเตือนภัยทางอากาศให้รีบหลบภัย มาอยู่ที่บ้านแถวแถวริมคลองทางด้านตะวันออกนี้ ก็ไกลหวอไม่ได้ยินเสียงหวอตั้งชื่อดีดีครับ ตอนนั้น ทางดอนเมืองนั้น ไม่ไปกันครับ เพราะว่าญี่ปุ่นที่ดอนเมืองก็มี แล้วในตอนนั้นมีถนน ซึ่ง ท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ตัดถนนตั้งแต่ปี 2481 แล้วก็สำเร็จเรียบร้อยเอา ในพ.ศ. 2483 เป็นช่วงเดินทางที่ สะดวกสบายที่สุด ระหว่างกรุงเทพไปลพบุรี ท่านอย่าไปนึกถึง ถนนวิภาวดีรังสิตและผ่านไปตามถนนเอเชีย ไปถึงอยุธยา ยังไม่เกิด ยังเป็นทุ่งนาอยู่ พ้นจากคลองบางซื่อไปที่เป็นจตุจักรเนี่ยนะครับ ก็เป็นทุ่งนาเรื่อยไปแล้วครับ เป็นทุ่งนาสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว ถนนตัดผ่านไป จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ซึ่งเป็นจุดตั้งต้นถนนพหลโยธิน ผ่านสนามเป้า ผ่าน สถานีโทรทัศน์กองทัพบกในปัจจุบันซึ่งเป็นบริเวณสนามเป้า เรื่อยไปจนกระทั่งถึง สะพานควาย ซึ่งมีถนนจากสะพานแดงบางซื่อ มาบรรจบ ตรงสามแยกสะพานควาย จากนั้น ก็จะต่อไป จนกระทั่งถึงดอนเมือง สองข้างทางนั้น ปลูกต้นก้ามปู ทั้งสองข้างเลยทีเดียวครับถนนก็ไม่ได้กว้างนะครับ เป็นถนนเพียงแค่รถ สวนทางกันไปมาได้ ทางละคันเท่านั้นเอง และถนนนี้นะครับไปจนกระทั่ง ถึงลพบุรีครับ
คุณกำลังฟังรายการคำให้การของคนบางกอกทาง Radio 5 FM 102.5